สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตอนนี้เรียกท่านผู้ชม สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้แซนจะมาทำ อะไรเขาเรียก พริกเกลือนะคะ พริก ไก่พริกเกลือนะคือขาไก่นะคะเพื่อนๆนี่ทาเสร็จทอดเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ขาไก่กับกุ้งพริกเกลือนะคะ คือไก่และขากุ้งต้องชุบแป้งมันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะเห็นไหม ขาไก่ก็ชุบเหมือนกันแต่ทอดไปแล้วนะคะเพราะมันใช้เวลานานหน่อยนะคะ ตอนนี้เรามาทอดกุ้งนะ กุ้งนั่นน่ะที่เรา เห็นไหมคะเพื่อนๆ คือชุบแป้งแล้วก็ไปทอด คือทั้งสองอย่างจะทำพริกเกลือนะคะ ต้องทำพริกเกลือของเราอันนี้เราทอดกุ้งไปก่อนนะต้องทอดให้มัน ให้น้ำมันแห้งนิดนึงเพื่อเราทำพริกเกลือ ที่เราทอดให้มันแห้งเพราะว่า จะเห็นว่าขาไก่เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าขาไก่มันจะแห้งนิดนึงนะคะ เราต้องทอดให้มันแห้งนิดเผื่อเราไปทำพริกเกลือ แล้วมันยังกรอบอยู่นะเพราะว่าแป้งมันจะทำแป้งมันที่เราเคลือบทอดนะมันจะทำให้กรอบนะคะ อันนี้กุ้งก็ทอด รอให้น้ำมันระเหยคือเราทอดเพื่อให้น้ำมันแห้งไปนิดหนึ่งนะคะ พริกเกลือของเราก็มีนะคะ หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะได้เลยนะคะและพริกนะคะอันนี้คือพริก หนุ่มหรือพริกหยวกของไทยเรานะคะมันจะมีความเผ็ดไม่เยอะนะคะแต่มันมีกลิ่นฉุนนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบเผ็ดส่วนมากจะใช้พริก ขี้หนูเลยนะคะแต่อันนี้คือเด็กๆไม่ทานเผ็ดนะคะเลยต้องใช้แบบนี้นะคะแต่มันก็มีกลิ่นของพริกอยู่นะคะ แล้วพริกเกลือที่เราจะทำเองก็มีนะคะผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็เกลือแค่นั้นนะเพื่อนๆนะผงปรุงรสนะคะที่ทำเองนะคะ แล้วก็นี่คือต้นหอมนะคะแค่นี้ค่ะเนี่ย เครื่องปรุงที่มีรสชาติก็อยู่นี่หมดนะคะเกลือนิดหน่อยแล้วก็ ผงปรุงรสนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะอยู่นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดกุ้งไปก่อนนะคะ เราทอดกุ้งเสร็จเราถึงจะ ไก่ใช้เวลานานนะคะเลยทอดเสร็จก่อนนะคะ แล้วอันนี้คือกุ้งนะคะกุ้ง นี่ไม่ต้องใช้เวลานานนะคะแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะแต่ต้องทอดให้มันกรอบหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราทอด ไม่กรอบหรือ ไม่นานเดี๋ยวน้ำของกุ้งออกมาแล้วมันจะทำให้ แป้งที่เราเคลือบไว้ไม่มันแฉะแล้วไม่กรอบนะคะเพื่อนๆนะคะ คือ เดี๋ยวจะหาข้าวกัน คือกุ้งเนี่ย พริกเกลือนี่มันแล้วแต่ที่เราจะปรุงนะคะเพื่อนๆ เครื่องที่เราจะปรุงคือผงปรุงรสแล้วก็ เกลือนะคะ เกลืออย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าผงปรุงรสมันมีรสชาติเกลืออยู่แล้วเนาะ แต่ที่แน่ๆต้องมีน้ำตาลเข้าไปตัดนะแล้วก็ เกลือน้ำตาลผงปรุงรสแค่นั้นนะเพื่อนๆ แล้วไก่เนี่ยนะคะ ถ้าเราใช้ปีกไก่ก็ได้นะคะ ปีกไก่ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ขาไก่ก็ได้เหมือนกัน แต่ขาไก่จะใช้เวลาทอดนานนิดนึง แล้วก็ตอนก่อนที่จะทอดเราก็ถ้าเป็นขาไก่คือมันเนื้อมันหนาเนาะเราก็เอามีดบั้งๆ แล้วก็หมักด้วยเกลือและน้ำตาลให้ รสชาติมันเข้าไปข้างในนิดนึง เวลาเราทอดแล้วจะได้ไม่ จืดชืดนะ ตอนนี้แซนคิดว่ากุ้งน่าจะได้แล้วนะคะเพื่อน แซนจะเอากุ้งออกนะคะ แล้วเราจะมาผัดพริกเกลือกันนะคะร้อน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  นี่ค่ะ กุ้งนะคะ ได้แล้วนะคะ ออกแล้วนะ กุ้งนะ กุ้งตัวใหญ่นะมัน กุ้งนี่เราทอดแบบไหนก็ได้นะแต่แซน จะทอดเป็นแบบเทมปุระของ ญี่ปุ่นนะก็คือตัวตรงนะ ถ้าเราไม่ทำตัวตรงมันก็จะเป็นตัวงอนะคะนี่คือตัวตรงนะคะเห็นไหมตัวตรงมันเหมือนเทมปุระนะคะ ตอนนี้ คือเราขึ้นน้ำมันหมดแล้วเราจะมาผัดพริกเกลือกันแล้วนะคะเพื่อน นี่เราจะอีกกระทะหนึ่งผัดพริกเกลือนะคะ แล้วก็ พริกเกลือของเรานะบางคนเขาจะใช้พริกป่นเข้าไปกับ ที่เราผสม ผงปรุงรส น้ำตาลแล้วก็เกลือนะบางคนจะใช้พริกป่นเข้าไปป่นด้วยนะคะ แบบเนี้ยคือ ที่แซนอยากจะบอกก็คืออันนี้แหละค่ะ ผงปรุงรส เกลือน้ำตาล แล้วใช้พริกป่นปนเข้าไปด้วยนะคะ แต่อันนี้คือเด็กเขาไม่ทานเผ็ดก็เลยต้องไม่มีพริกป่นนะคะ แล้วบางคนเขาก็จะทานเผ็ดมาก นอกจากตัวนี้จะใช้พริกป่นปนผสมเข้าไปแล้ว ก็ต้องใช้พริกขี้หนูพริกขี้หนูแบบเผ็ดๆเข้าไปเดี๋ยวจะ ผัดในกระทะเหมือนกันนะคะ อันนี้คือไม่เผ็ดไม่ได้ก็ใช้พริกหยวกของไทยเราธรรมดาก็มีรสชาติเผ็ดนิดเดียวนะคะ ก็ตอนนี้เราจะ ผัดพริกเกลือแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เอาน้ำมันมา เพื่อจะนะ ทำให้กระ น้ำมันอย่าเยอะไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าของเราทอดไปเสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องน้ำมันเยอะนะมันจะเลี่ยน เพราะเราของทอดเราก็ใช้น้ำมันทอดมาแล้วนะคะเพื่อนอันนี้คือ เราจะใส่นี่ค่ะ หอมแดงหรือใครที่ชอบกระเทียมก็ใส่กระเทียมสับเข้าไปด้วยก็ได้นะคะไม่มันอาจจะทำให้มีรสชาติดีขึ้นก็ได้นะ แต่อันนี้คือถ้า อันนี้จะแบ่งได้แบบ คือน้ำมันมันเล็กนิดไปนิดนึงเราจะอันนี้จะแบ่งได้แบบ ไม่ต้อง กินกระเทียมกับหอมแดงแบบ ผสมผสานกันคือได้กลิ่นหอมแดงอย่างเดียวนะคะตอนนี้แซนจะ ผัดให้หอมนะคะ หอมแล้วนะ แล้ว เราให้มันใสกว่านี้แป๊บหนึ่งนะแล้วแซนจะใส่พริกนะเพื่อนๆ นี่ ถ้าเป็นพริกเผ็ดก็ฉุนขึ้นมาทันทีนะคะตอนนี้คือ พอเราผัดให้มันหอมทั้งพริกทั้งหอมใหญ่แล้วนะคะ มันก็จะ สิ่งต่อไปก็เราจะปล่อยไก่เข้าไปนะคือผัดให้หอมแป๊บนึง พริกมันจะได้ไม่เหม็นเขียวนะหอมแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ไฟแรงเต็มที่นะคะผัดให้หอมตอนนี้ได้แล้วนะคะคือ ไฟอ่อนนะ ไฟอ่อนเลยแล้วก็ ใส่ขาไก่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ที่เราต้องใส่แบบนี้เพราะว่าเราจะได้โรยพริกเกลือได้ทั่วถึงนะเพื่อนๆนะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยว กุ้งก็ใส่ไปด้วย ตอนนี้หอมฉุนพริก ฉุนพริกเหมือนฉุนที่เราพริก ที่ พริกเหม็นเขียวเหมือนที่มันจะเผ็ดอ่ะ เหมือนเผ็ดมากแต่ ไม่เผ็ดนะเพราะว่าพริกที่เราใช้มันเป็นพริกหยวกธรรมดานะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วสิ่งต่อไปที่เราจะใส่ก็คือ โรยอันนี้เข้าไปเลยนะ เราก็ต้องการ ความร้อนนาบ คืออะไรอะแบบทำให้ อันนี้หอมเหมือนกันถ้าเราใส่ช้าไปมันก็จะดิบเกินไปแล้วไม่หอมนะตอนนี้คือการเริ่มโรย เนี่ย คือขอมือแห้งแป๊บนึงมือเปียกก็จะนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้ที่เราเรียงก็คือจะได้รับรสชาติแบบเต็มๆนะคะเพื่อน แล้วจริงๆแล้วคนจีนเขาจะอันนี้ ตอนนี้กระทะทำไม่ได้แล้วนะตอนนี้ คือเมื่อก่อนก็อันนี้มันจะได้นะ คือเราอันนี้เข้าไปใช่ไหม ไม่ได้แล้ว นี่ทำอย่างนี้นะเอามันเป็นกระบวยใช่ไหม นี่ ไม่ได้แล้วตอนนี้ นี่ ตอนกระทะมันจะสูงด้วย แล้วก็เตามันจะเตี้ยกว่านี้หน่อยหนึ่งอันนี้ดูดิเห็นไหม <laughs> แบบทุลักทุเลมากไม่ได้ไม่ได้แล้ว ตอนนั้นที่ทำเทคเอา a y ช่วยก็ทำได้นะผัดข้าวก็ยังใช้ข้าวแบบโอทับแล้วเนี่ยแล้วก็กระดก เนี่ย เนี่ยดกไม่ได้เลยอ่ะเห็นไหม เขามันเตี้ยกว่านี้แล้วมันกระดกอ่ะคือเอากระดกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ไม่ได้แล้วเราก็ใส่พริกเกลือต่อนะ คืออย่าใส่เกลือเยอะนะเวลาเราผสมพริกเกลือเพราะว่าผงปรุงรสมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะถ้าเราใส่เกลือเยอะเข้าไปเดี๋ยวเราถ้าเราอยากจะใส่เยอะๆอ่ะ มันจะทำให้เค็มเห็นไหม หอมนะเรายังเปิดไฟอยู่นะเพื่อไม่ให้เพื่อให้ น้ำอะไรก็แล้วแต่น้ำต้มจากต้นหอมหรือน้ำที่เราผัดออกมาให้มัน เก็บน้ำแล้วก็ให้เหลือแต่ความกรอบไว้นะคะนี่ เอ๊ะทำไมเราทำไม่ได้อุ๊หางหลุดเลย อย่างนี้นะ ไม่ได้แล้วเพราะตรงนี้มันสูง มันจะต้องอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ นี่ นี่ โอ้ย มีการกระดกกระดกไม่ได้ละ คือไม่ชินแล้วเมื่อก่อนตอนที่ไปช่วยที่ร้านเทคเอา a y จะชิน นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เนี่ยเราก็จะโรยได้ทั่วถึงนะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแซนจะ เอาให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวขอเอาต้นหอมขึ้นมานิดนึงเพื่อจะได้มีสีสันนะ เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะขอเอาต้นหอมขึ้นมาแป๊บนึง อุ้ย หอม ตอนนี้คือมันหอมใหญ่กับหอมใหญ่กับต้นหอมกับ ของทอดของอะไรต่างๆพริกเนี่ย พริกเกลือเราโรยแบบนี้มันจะทั่วถึงนะคะ ถ้าเรา เอาไก่เข้าไปไม่เรียงนะคะมันก็จะไปข้างล่างที่ไก่ที่มันทับกันมันก็จะไม่ได้อันนี้นะคะเพื่อนนะ เดี๋ยวขอแซนตัดจัดให้มันเห็นกุ้งเห็นอะไรแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ โอ้นี่แน่ นี่แน่ นี่ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแซนจะให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆนะ โอเค ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแป๊บนึง มาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่นะคะขานี้ทำไมไม่น่าดูเลย นี่ค่ะ เห็นไหมกุ้ง กุ้งตัวใหญ่นะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ หอมรับรองลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ